โอเค นี้เราจะมา สู้กับบอสนะครับ ยังไม่เคยเจอเลยนะเพิ่งได้เหรียญมาไม่ใช่เพิ่งได้กุญแจมา เราจะเอาอะไรสู้ดี เป็นลางครับตัวนี้ ครั้งที่แล้วเข็ดเอาตัวนี้ด้วย ไปแล้วนะ มา วิ่งแล้ว ไม่ถึงว่ะ โดนไปหนึ่งที ลอง ทีเป้ง โอ้ยเหี้ยเชียว วางไปก่อนมั่ว ต้องมีโดนสัก หลบ ปั๊บ ไม่มาว่ะ มันยังไม่ถึงนี่ ไม่มา ก่อนครับอย่าใจร้อนครับ แน่เกือบลืม ห้ามใจร้อนเป็นขาด ไอ้เหี้ยวางอะไรเนี่ย บอก วางอะไรของกู โลก อุ้ย โห ไม่รู้ ว่ามีตัวอะไรมาด้วย แย่เลยนะอย่างนี้ เราต้องใจเย็นลงมาเดิม อุ้ย อะไรวะ แค่บอสกูก็เหนื่อยแล้ว เอาอะไรมาให้กูเนี่ย อุ้ย ไอ้เหี้ยห้ามระเบิดโดนประตูใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ โอ้ ใจเย็นใจเย็น อุ้ย เหี้ย เจ้าจอร์จช่วยด้วย ช่วยกูด้วย เฮ้ยวัน เฮ้ย โลกว่ะ กูนึกว่าจะมีแต่บอส ที่ไหนได้ มันมีตัวอะไรมาให้ด้วย งานกูหยาบแล้ว กูหยาบแล้ว แต่วันนี้ต้องเคลียร์จอให้หมด เหรียญฟรีหรือเปล่า ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็นเข้าไว้ ใจเย็นเข้าไว้ มันมีอะไรที่เรา อุ๊ย ก็โลกนะครับ แต่วันนี้ ไม่โลกได้ไงมีกี่ตัวคิดเอาเอง คิดเอาเอง ชนะกูเก่งบอกให้นะ ชนะกู โอ้โอ้ คุณพระ จะรอดไหม จังหวะนี้ จะรอดไหมครับ จังหวะนี้จะรอดไหมครับโอ้โหจุ ทำทัดดาวไปได้ นักจุ กูไม่กล้าวางระเบิด มันมาแล้วโอ้โห โอ้โหมันมาสองทางทำไงได้หลบได้เป็นหนึ่งที กดฟุก เรียกว่าฟุกจัดประหลัดบอก โอ้โหน้อง ติดในทัด เขาหลบได้ เขาหลบได้อีกแล้ว เขาหลบได้ไง เขามีในทัดไปแล้ว
ต้องเอาบอสให้ตาย
ต้องให้บอสให้ตายแต่ดันไประเบิดใส่ประตูมันนี่สิ ลูกน้องมาเต็มเลย ที่อัดวิดีโอเลย ไม่ใช่ละเลยพูดคนเดียว วิ ไอ้พวกนี้มัน3 ทีตายอ่ะ เราต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ชนะนะ พี่ แหวนหลบ หวานมัน อยู่ได้ไง เราต้องใช้ความใจเย็นที่สุด โอ้ยมันจะเอา กูให้ได้เลย โอ้โหมันจะเอากูมันจะเอากู ดี come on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  โอ้ยไม่กล้า มันเสี่ยงไป เฉียวหัว ต้องใจเย็นกว่านี้ ไม่งั้นหลบแน่ เฮ้ยโอ้ แตก
ก็ว่าอยู่พี่ขึ้นไปทำไมวะ
เครียด กูลืมโอ้เครียดเลยแต่ได้มีอันเดียว จบแล้ว
ต้องร้อยได้
โอ้
ไม่ได้เสีย เริ่มได้เสีย
จบแล้ว1 เหรียญ นึกว่าจะชนะไอ้สัส